สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC หาดใหญ่โมดิฟายนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ All New D-Max สีชมพูแต่งแนว drag ของน้องอาคม อยู่กรุงเทพนะครับ ก็น้องก็สั่งมาก็มีเครื่องเสียงครับผม ที่ตู้เครื่องเสียงครับ นี่ก็เก็บแบบแนวใหม่ ไฟในตู้เครื่องเสียงเป็นสีฟ้าครับผมทำประตูเปิดปิดครับ ประตูเปิดปิด นี่ครับ มีเบาะ มีคอนโซลครับผมด้านใน ปิดนี่ครับ ประตูก็มีแม่เหล็กดูดครับผม จะดูดแบบอย่างนี้เลยครับ นั่นเปียะเลย แล้วก็มีครับเครื่องครับผม มีเครื่องด้านหน้าครับ นี่เครื่องไว้ นี่เป็นเครื่องที่ทางร้านทำขึ้นมาเองนะครับ สามารถเลือกขอบเลือกฝาสีเครื่องเลือก ได้ครับผม มีใส่อินเตอร์ด้านหน้าทำกระจังหน้าแบบใหม่เป็นโครเมียมครับผมทำฝาหมวก Kevlar ครับ แก้ม Kevlar นี่ครับ ก็มีสติกเกอร์เก็บรายละเอียด ฝาท้ายเปิดปิดครับผม นี่ฝาท้ายเปิดปิด ครับ ฝาท้าย Kevlar ด้วยครับ ก็ลูกค้าท่านไหนก็สนใจก็สั่งทำได้ครับ ก็มันจะเป็นงานสั่งทำหมดเลยครับ รายละเอียดนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ งบก็แล้วแต่ลูกค้าครับผม สตาร์ทเริ่มต้นก็ประมาณคันละประมาณ1,000 กว่าบาทครับ ก็ราคามันก็จะไล่ไล่ไปเรื่อยๆครับผม สตาร์ทรถเดิมๆก็ไม่มีเริ่มจากโรงงานก็จะไม่มีอะไรมานะครับ พวกรายการตกแต่งนี่ก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะให้ทำอะไรบ้างครับผม ก็สนใจก็สั่งทำได้ครับ ที่เบอร์โทร 082-4358636 ครับ หรือว่าไปดูตัวอย่างงานที่หน้าแฟนเพจ หรือเฟซหรือในเฟซใน YouTube ก็ได้ครับ ก็พิมพ์หน้า Google เลยครับว่าช่างเป้ RC หาดใหญ่ เป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์ว่าช่างเป้ RC หาดใหญ่ก็มันจะขึ้นมาให้เลยครับ เป็นหน้ามีหน้าแฟนเพจที่งานตัวอย่างงานหน้าแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ก็จะขึ้นมาให้ครับ ลองเข้าไปดูตัวอย่างงานก่อนก็ได้ครับ หรือว่าโทรมาสอบถามที่เบอร์โทร 082-4358636 ก่อนก็ได้ครับผม งั้นก็จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ